ครับพลิกล็อกโอ้ยไต่ท่าลันเรียบร้อยครบแล้วครับนับครับนับนับ ไปไหนไอ้เหี้ย แพ้แพ้แพ้ เฮ้ยมันกางแขนเปล่า
เลยไปไหนแล้ว
ไอ้เหี้ยถูก โคตรเหนื่อยเลยสัตว์เลย
แล้วมา
เฮ้ย
ดีมากทำไม
เอมีมีคู่ต่อสู้ขึ้นมาในเวทีประมาณ
เสร็จแล้ว
หกสามหกคนได้ครับพี่น้องครับกรรมการหนึ่งนะครับ
ก่อนครับ เรียกก่อนหน่อย เอา มาครับ
กรรมการครับนับครับ
ไงที่สุด
กรรมการสิงโต ตามตาม เฮ้ยกรรมการจะได้ยินกรรมการให้เดินรอบๆเดินรอบ
เดี๋ยวมาคนมา
เฮ้ย เฮ้ยจ่ามาแล้วเหรอมาเดินไปกันอ่ะ
ๆแจ๊เออได้นู่น
จ่ามาแล้วเหรอ
มาแล้วมันก็เชื่อเลยเป็นอย่างเงี้ย
เอาเล่นกันดิโหกำลังอันนี้อยู่เลยกำลังอัดไว้อยู่เลย
เอาละเริ่มได้ครับ ไอ้เบนเป็นกรรมการครับอย่าไปทำมันครับ ดูไม่ทันแล้วครับสามเท่า แอนเดอร์ซี งงไหม ครับฝ่ายแดงตีมาครับโอ้ยลงไปนอนครับ ฝ่ายแดงน้อยเข้ามาช่วยครับจะช่วยไม่ช่วยเอาทำเพื่อน เอาการกรรมการเชียร์ครับมันล็อกแล้วครับ
ได้ลงมาครับ
ถ่ายรูปเลยครับมันถ่ายรูปเลยครับโอ้ย ไม่ครับยอมครับ
ต่อยเหรอ
แล้ว ยึดไปครับตอนนี้มันเล่นท่าไม่ตายได้แล้ว
โดนตีแน่
ไม่ได้
การโดนนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเจ๊ง
การโดนเบี้ย
ตัดไว้ดูไอ้นี่ แม่มาโดดไอ้เหี้ย
แต่ว่า
ขวาละไอ้เหี้ย
โอ้ ย